ใหญ่ครับตัวนี้ นี่ครับแม่ใหญ่นะครับตัวนี้ นี่ครับ เด็กออกครับ นี่ใหญ่มากครับ ดูลากไปเลยครับ ปั๊มมาครับ ยื้อนานไม่ได้ครับ โอ้ ใหญ่ครับไม้ด้วย กดยาวเลย นี่ครับ ไม่ขึ้นนะครับ วิ่งยาวครับ แม่ใหญ่นะครับตัวนี้ น่าจะ8-9 บวกนะครับ โอ้ไม่อยู่นะครับ ตัวนี้ต้องไป10นะครับ น่า8ได้ครับ8ได้นะครับ โอ้โห เอา ชิปเปอร์แบบนี้ โอ้ กระโดดครับ กิปเปอร์ไม่ได้เอามา โอ้ เสร็จละ
นี่ลงน้ำ
โอ้
ต้องลงแล้วต้องลงแล้ว
ตายห่าเลย ไม่ออกวะ ออกแล้ว โอ้โห หมิ่นครับติดหมิ่นนะครับ หมิ่น ว้าว โอ้โห โอ้หลุดพอดี
หลุดพอดี
หลุดพอดี นี่
โอ้
โอ้โห
10ขึ้นบ่
8ได้ไหม รถมาเลยครับ
ยังไม่เห็นหรอวะ
เลยไม่งั้นมาได้เอาไปกินแล้ว
ตัวหางพี่เนี่ย
ครับครับ นี่ครับตัวปลา นี่ครับได้ขึ้นมาแล้วนะครับผม อยากจะใช้เป็นเมกาแคสนะครับผม เละหมดนะครับหักตะขอหนึ่งด้วยนะครับผม ก็เป็นแบบนี้ครับผมปลาตัวนี้8 โลนะครับ ได้นะครับ8 โลได้9 โลได้นะครับผม ใครมองว่าเป็นไซส์10ผมไม่ถึงนะ ใหญ่จริงนะครับผมใหญ่จริง อ้วนบักเลยใหญ่สุดนะครับ นี่ ดูครับ โอเคครับตัวนี้ผมปล่อยนะครับผม โอเคครับ ยังไง ถูกขออภัยนะครับผมขออนุญาตปล่อยนะครับผม ใหญ่จริงไหมนะครับ8-9 โลที่ผมคุยนะครับมันเป็นความจริงนะครับผม ปลาตัวนี้ ผมจะให้เขากลับไปเลี้ยงลูกเขานะครับ วางไว้ก่อน ทำออกซิเจนก่อนแป๊บนึงนะครับ ลูกเขารอ เอา นี่ครับ นี่ นะครับเดี๋ยวทำออกซิเจนให้น้องเขาก่อน นะครับ ตอนนี้ผมก็จะปล่อยนะครับ ทำออกซิเจนนะครับ นี่ ไหวนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับไม่มีตายแน่นอนนะครับกับผม ผมไม่ทำปลาตายแน่นอน คืนคอกเข้าไปนะครับไปเลี้ยงลูกนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ นะครับผม ว่ากันใหม่นะครับไอ้ยักษ์ใหญ่แห่ง ลุ่มน้ำอเมซอนนะครับผม เอาโอเคไป ได้ ไป ไป นี่ ไม่ตายแน่นอนนะครับ เจอกันใหม่ครับผม สำหรับน้ามอสเซียนปลานะครับ โอเค นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ